ดีท็อกง่ายๆ ได้สุขภาพกับกรีนไฟเบอร์ กรีนไฟเบอร์ มีใยอาหาร ห้าพัน มิลลิกรัม ช่วยในการขับถ่าย ช่วยในการทำงานของลำไส้ ช่วยลดการดูดซึมน้ำตาลและไขมัน กรีนไฟเบอร์ มีส่วนประกอบจากธรรมชาติถึง สิบ ชนิด ช่วยเสริมสารอาหาร คุณประโยชน์ให้เพียงพอกับที่ร่างกายต้องการ ผงส้ม ผงแบล็คเคอร์แรนท์ ให้วิตามิน A B C บำรุงสายตา มีใยอาหาร ช่วยในระบบภูมิคุ้มกัน ช่วยในระบบขับถ่าย ฟรุตโตโอลิโกแซคคาไรด์ ผงเทียนเกล็ดหอย ช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ในลำไส้ ช่วยลดอาการท้องผูก ควบคุมคอเลสเตอรอล ช่วยป้องกันโลหิตจาง ช่วยล้างพิษในลำไส้ ผงข้าวสาลีอ่อน ผงผักโขม ผงข้าวบาเล่ ผงใยอาหารข้าวโอ๊ต มีโปรตีน วิตามินหลากชนิด ใยอาหาร แคลเซียม มีส่วนช่วยขจัดสารพิษ และช่วยในการขับถ่าย ผงสาหร่ายสไปรูลิน่า ผงอัลฟาฟา มีกรดอะมิโนหลากชนิด ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ บำรุงสายตา ช่วยระบบประสาท ช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง Addwell GreenFiber มากกว่าดีท็อกซ์ สุขภาพดีจากภายใน ติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่ช่องทางนี้เลย